เมื่อวางเขาเขามาปิดเด้อเขามาต้องมาเปิดเด้อเลย นี่ทุกคนพ่อพ่อ เมื่อมาขึ้นพ่อกรีดยางแล้ว พ่อต้องการที่จะเอาน้ำใส่ร่องนี้เด้อ เมื่อเช้านี้พ่อกรีดยางแล้วพ่อเข้าบ้านได้ทีนึงนะพ่อก็ฝากพ่อไปได้เยอะ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมมาอยู่ที่อ่าสวนของน้องตุ๊กนะครับควายงามบ้านน้าสมใจนะครับพอดีนะครับเพิ่นติดตั้งแผงโซล่าเซลล์กันอยู่นะครับที่อ่าเป็นแผงของอ่าน้ำบาดาลนะครับพอดีเพิ่นติดตั้งสร้างมาติดตั้งพอดีก็เลยสิถ่ายคลิปนะครับมาอ่ารีวิวแล้วก็มาสอบถามข้อมูลราคานะครับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับพอดีมื้อนี้นะครับมาถ่ายควายให้น้องตุ๊กนะครับแต่ว่าพอดีเห็นสร้างเพิ่นอยู่นะครับก็เลยสิมา อ่าขอทายแล้วก็สิสอบถามข้อมูลต่างๆแล้วก็ราคานะครับว่าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีราคาตั้งใดแน่เริ่มต้นเท่าใดแน่ให้สิไปขอถามข้อมูลจากสร้างเพิ่นนะครับอ่าสวัสดีครับสร้างครับ
ครับ
อ่าสร้างยังครับนี่
ช่างเปาครับผม
สร้างเป่าจากข้างไหนครับ
จากหนองแต้ครับ
บ้านหนองแต้อำเภอหน้ากลางเขานี่บ่
บ้านหนองแต้ครับผม แมนครับผมอยู่ตำบลกุดินจีนะครับ
อืม อ๋อครับ
ครับผม
อ่าพอดีเห็นเห็นงานกันอยู่ก็เลยมาขอถ่ายคลิปสอบถามเนาะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าอันนี้เขาติดตั้งรุ่นไหนครับนี่
เป็นปั๊มโจไดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ใส่แผงโพลีสามร้อยสามสิบวัตต์สี่แผงครับผม
อืมสี่แผง
แมนครับผม
เป็น เป็นระบบอัตโนมัติบ่ครับหรือว่าไง
ก็คือเราสามารถเปิดปิดได้ครับด้วยเบรกเกอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น surge กันฟ้า surge กันฟ้าทำหน้าที่ก็คือแบบว่าถ้าฟ้า
อืม
อ่าลงอยู่ไกลๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือแผงมันจะรับแสงที่เกิน
อืม
แล้วเพื่อบ่ให้มันจ่ายลงปั๊มนะครับ แล้วก็ อ่า ลงดินนะครับตัวนี้คือสายดินนะครับ
ครับ
ตอกแท่งกาว
อืม ครับผม
อันนี้ผมตอกเมตรแปดสิบครับผม ความลึกเมตรแปดสิบ
อืม
ปั๊มชุดนี้จะรับประกันอยู่สองปีครับ
อืมรับประกันสองปีพร้อมเป็นของโจไดนะครับเนาะ
แมน แมนครับ ปั๊มโจไดครับผม
คือกันมีมีตัวกันฝ้าพร้อมกันฟ้าผ่า
แมนครับผม แมนครับ กันฟ้า
อืมนี่ครับพี่น้องเบิ้งเงินครับแผงแผงนี่ความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับนี่ เมตร
อ่า กว้างเมตรครับ ยาวสองเมตรครับ
นี่ครับพี่น้องครับแผงสี่แผงครับนี่โอ้เป็น ตัวนี้นี่คือได้เบิดมือป่ะครับนี่
ก็คือตาม
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำก็คือตามตามแดดครับผม
ตามแดดเนาะ
แห้งคอยตามแดดครับผม
อืม
แห้งคอยตามแดดกะบ่ปิดก็ได้ครับ เปิดได้เบิดมือก็ได้
ครับ
ก็คือแบบว่ามันจะ
อ๋อ
ทำงานเองนะครับ
คือคือเขาเขาอ่าเขาคุมได้เบรกเกอร์ตัวนี้เห็นปะ
แม่นครับ ถ้าเราบ่อยากเปิดก็เบรกเกอร์ตัวนี้ปิดปิดเปิดลงได้นะครับ
เอา คือเขาเปิดปุ๊บนี่
ก็คือ
มันฉีทำงานอัตโนมัติ
ถ้าถ้าเปิดตัวนี้แม่นครับผมก็สิทำงานเลย
ในในไอตัวนี้มันคำนวณอย่างเนี้ยมีแสดงหน้าจอของมัน
นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ <laughs> มันยังบ่ทันแล้วนะครับ
อ๋อบ่แล้วเนาะอ๋อเพิ่งตั้งตั้งอยู่
ก็คือแม่นครับถ้าเปิดตัวนี้แม่นครับ
อ๋อเดี๋ยวให้สร้างติดตั้งไปก่อนเดี๋ยวตั้งใดอ่าสิมาสอบถามเบิ่ง นะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องกันได้เบิ้งครับพอติดตั้งเสร็จกาชีได้ test ระบบให้พี่น้องเบิ้งเลยไปนี่เสร็จยนต์บ่มันนี่เสร็จบ่
เซตเซตครับผม
เสร็จ test ให้พี่น้องเบิ้งได้อยู่เนาะ
ได้ครับผม
อ่าในในของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ตั้งแต่การติดตั้งมาเนี่ยอ่าระบบไฟฟ้า
จะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นรุ่นสามแผงนะครับสามแผงที่อยู่อยู่ประมาณสองหมื่นแปดครับผม
ครับ
สองหมื่นแปด
เราซีแผงที่เขาติดตั้งนี่ราคา
แผงพร้อมเหล็ก สาม ราคาปกติทั่วไปที่ติดตั้งก็คือสามหมื่นสองครับแต่ว่าตอนในกรณีนี้คือจะเป็นสามหมื่นสี่ของเจ้านี้นะครับเพราะว่า
สามหมื่นสอง เพราะว่า
สายไฟกับแผงอยู่
ไกลกันอ๋อพุ่นบอกอันตัว
อยู่ไกลกันนะครับ แมนครับ
บาดาลนี่พุ่น
แมนครับผมแต่แผงอยู่นี่
โอ้เลี้ยวไปกับประมาณเกือบ สองร้อยเมตร
<laughs> ครับแล้ววันนี้ก็คือว่าเราต้องได้ใช้สายขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
อ๋อนี่คือสายนี่เห็นบ่นี่
แมนครับผมใส่สายสามคูณสี่ครับ
นี่คือสาย
เป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แต่ใส่ใส่
ปกติเขาใส่สายอย่างไง
สามคูณสองจุดห้าครับผม
อืมคือราคาปกติคือสามหมื่นสองแต่ว่าในกรณีคือเขาอ่ามีการเพิ่มเพราะว่ามัน
สามคูณสอง แมน
อ่ามาระยะทางไกลเนาะ
แมนครับผมแล้วก็ราคาสายก็
<laughs> อ่ะ
หนัก
ก็ อันนี้ช่างเปานะครับผู้ใดที่ว่าอ่าสนใจนะครับอยากติดตั้งในสร้างเขามีอย่างเนี้ยใน
ก็คือของผมก็คือแมนเบิดเลยครับเนี่ยขอแค่ลูกค้ามีแค่บ่อบาดาลให้
การติดตั้ง คือพวกเสานี่เขาขึ้น
ของผมหมดครับเครื่องเหล็ก
ของเขาเองในราคาสามหมื่นสองสามหมื่นสี่เนี่ย
แมนครับผม
ในราคาสามหมื่นสองเนาะอ่าเรามาค่าปัญหาเนี่ยก่อนเนาะ
แมนครับผม
คือคันสามแผงเอ่อสามแผงนี่สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นแปดครับผม
สองหมื่นแปดคือรวมพวกเสาพวกอันนี้เบิดทุกอย่าง
แมนครับ
คือพร้อมใช้งานเลย
แมนครับแต่ว่าถ้าเป็นหกแผงโจไดคือกันเนี่ยคือรับประกันสองปี
อืม ครับ
อ่าจะอยู่ที่สี่หมื่นสองครับรับประกันสองปีคือกัน
สี่หมื่นสองรับประกันสองปีหกแผง
เป็นหกแผงครับของของผมทุกอย่างคือกันครับ บ่มีแต่บ่อบาดาลนะครับ
อืม คือเขามีบอปุ๊บนี่โทรเรียกใช้บริการปุ๊บนี่คืออยากได้ชุดใดชุดใดก็
แมนครับ
อ่าโทรมาสอบถามก่อนแล้วก็ให้หรือว่า
ได้ครับผม
มีคันสมมติว่าพี่
สอบถามก่อนหรือว่าไปเบิ่งหน้างานก่อนก็ได้
อ่าเบื้องหน้างานก่อนสิบ่มีคิดค่าบริการบ่เบื้องหน้างาน
แมนครับ บ่ครับบ่ได้คิดนะครับ
ในหนองบัวลำพูเฮาเนาะ
แมนครับใครอยาก อ่ากู้ผ่านระบบธกสผมก็
อ๋อมีของสกตสิบ่ของอหย่าง
เป็นของธกสครับผม
ทส
ครับผมเขียนโครงการผมเขียนหยังให้พร้อมนะครับเพื่อสำรวจื
อ ม
ว่าเอ่อเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่มีบ่มีปัญหานะครับบ่ได้คิดค่าบ่ได้คิดค่าบริการ
อ่าอ่า คือสมมติว่าพี่น้องเฮาเนี่ยมีบ่อบาดาลมีบ่อน้ำบาดาลแล้วอยากให้มาให้ให้สร้างเนี่ยเขาไปคำนวณเบิ่งมาให้ว่าอ่าบ่อนี่เหมาะสมกับตั้งใดเห็นบ่
แม่นครับผม
อ่าเฮาเฮาจะได้คำนวณถึงเนาะว่ามันเหมาะสมสำหรับสามแผงสี่แผงหรือว่าใดแน่นบ่เฮาจะได้แนะนำลูกค้าให้ถึกโอ้ดีครับพี่น้องครับคันผู้ใดอ่าสนใจนะครับที่ว่าอยากติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นสองแผงสามแผงสี่แผงนะครับก็อ่าคันมีบ่อบาดาลหรือว่าเล่าพวกอ่าใส่ในเถียงนาที่รับบ่
แม่น รับครับ
อันที่ว่า
รับ
เอ่อชุดนอนนาใช่ป่ะ
แม่นครับผม
อ่ารับเพื่อกันให้คำปรึกษาได้
แม่นครับ ให้คำปรึกษาได้ครับ
อ่ะบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดสี่ครับผมสี่ สองแปดศูนย์ศูนย์สามห้าครับ
ช่าง
ช่างเปาครับผม
บ้านหนองแต้
ครับผม
อ่าผู้ใดที่ว่าอยากอ่าติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับบ่ว่าจะเป็นสองแผงสามแผงหรือว่าชุดนอนนาอ่าชุดน้ำบาดาลนะครับก็โทรไปสอบถามช่างเปาได้นะครับ เพิ่นก็สิมีบริการอ่าเบิ่งหน้างานให้นะครับคันเพราะว่าคันเฮาเลือกซื้อเองเฮาก็สิบ่รู้เนาะว่า
แม่น
บ่อนี่เหมาะสำหรับจักวัดอ่าจักแผงสิ
เหมาะสมกับใด แม่น
พอให้สร้างไปเบิ่งเพิ่นหน้างานให้
ต้องเบิ่งพื้นที่นำครับว่าพื้นที่ของเรามีจักไร่มันสมเหมาะสมกับแบบใดแล้วบัดนี้ก็
อ่าเบิ่งพื้นที่นำ อืม
เบิ่งพื้นที่แล้ว ก็คือว่ากำลังกำลังของเงินเราเนี่ย
อืม
เรามีส่ำใดนะครับก็ต้อง
อ่าก็สิได้แนะนำถูกเนาะ
แม่นครับต้องได้แนะนำ
บ่แม่นอ่าบ่แม่นว่า เฮาไปนี่เฮาคือไปเบิ่งหน้างานให้ได้อ่าบริการฟรี
ครับผม บริการฟรีครับบ่มีบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังครับผม
โอ้นะครับพี่น้องครับ อ่ามีค่าใช้จ่ายครับพี่น้องครับคันผู้ใดมีบ่อบาดาลอยู่ หรือว่าอยากได้ชุดนอนนาเสียไปเฮ็ดบ้านสวนนี่ครับคือจ้างของน้องตุ๊กเนี่ยเพิ่นอยู่ในกลางปางป้ายางเลยครับเพิ่นก็ไฟฟ้าเขาบ่ฮ้อนบ่เนี่ยอยู่เนี่ย
เขาฮอดครับผมแต่ว่าเป็นไฟปลายสายถ้าเกิดว่าเป็นไฟปลายสายนี่ถ้าเราลง
อืม
submerse submerse ไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟจะเสียหลายแล้วนี่อ่า
อ๋อ
submerse ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่า ไฟบ่พอก็มันก็จะบ่ทนนะครับ
อ่า
แต่ก็ถ้าเป็นคนที่สิติดตั้ง submerse ไฟฟ้านะครับผมก็มีติดตั้งให้อยากได้รุ่นใดแม่นครับอยากได้รุ่นใดก็สามารถสอบถามได้รับประกันหนึ่งปีครับผม
มีคือกัน อ่าอ่า อื
ทุกกรณีคือกันของไฟฟ้า
ม
แต่ตามความเหมาะสมนะครับถ้าเกิดว่าเช็คให้ว่าไฟมาเท่าใด ก่อนสิลงปริมาณน้ำเท่าใดก็สิได้สอบถามกัน กันหลายอย่างอยู่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอ้ดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับหลังบ่ นอกจากที่ได้มาทายควายของน้องตุ๊กแล้ว ผมก็ได้พาพี่น้องนะครับ มาเห็นพอดีครับหน้างาน ก็ได้มาสอบถามข้อมูลได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ อนาคตผมก็เชฟบ้านสวนผมอาจจะได้เจอกันอีกเขาอาจจะได้เจอกันอีกนะครับ ผมก็สิอ่าสำหรับพี่น้องอ่าเกษตรกรผู้ใดนะครับ ที่มีบ่อบาดาลหรือว่าอยากเฮ็ดอ่าบ้านสวนนะครับ เป็นชุดนอนนานะครับ ช่างเป่าเพิ่นก็มีบริการให้นะครับคันมีบ่อบาดาลเจาะเซ็ตนะครับ อยากได้อ่าชุดโซลาร์เซลล์นะครับ เอาบ่ต้องเปลืองค่าไฟนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ รับประกันสองปีเนาะ
แม่นครับผมบริการ
รับประกันสองปีนะครับสำหรับอ่าชุดโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ นะครับ เริ่มต้นราคาตั้งแต่สองหมื่นกว่าเนาะอ่ามีชุดสองแผงสามแผง ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับคันพี่น้องว่าอ่ามีบ่อบาดาลก็โทรมาหาช่างเป่าได้นะครับ แล้วก็ให้เพิ่นไปเบื้องหน้างานให้ในเขตหนองบัวลำภูเฮานะครับ อยากอ่าเพิ่นก็สิไปประเมินให้แล้วก็สิไปเบื้องหน้างานว่าเหมาะสมกับสำหรับอ่าจักแผงดีแล้วก็ชุดใดดี เพิ่นก็สิได้แนะนำราคาให้แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับโอ้เพิ่นแนะนำดีครับพี่น้องครับอ่าบอกเบอร์พี่น้องไว้รอบนึงนะ
อ่าศูนย์แปดสี่ครับผมสี่สองแปดศูนย์ศูนย์สามห้าครับผม
อ่าเดี๋ยวให้ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดอ่าติดตั้งเสร็จจังไดเดี๋ยวผมสิไปอ่าพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างานกันว่าอ่าหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วมันสิออกมาแบบใดน้ำสิไหลดีบ่แห้งบ่สิได้ไปสอบถามข้อมูลอีกรอบนึงเนาะ
ครับผม
อ่าให้ช่างติดตั้งก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอยู่หน้างาน อันนี้คือตอนนี้เขาต่อระบบเสร็จแล้วมั้งนี่
ก็คือช่วงทดลองนะครับ
จะทดลอง
สายก็ยังบ่ได้เก็บบ่ทันได้ปั๊มนะครับ
อ่าสายบอลได้เก็บเนาะแต่ว่าเขาสิทดลองให้เบิ่งก่อนว่า
แม่นครับว่า
มันจะน้ำขึ้นบ่
แม่นครับนี่คือตัวตัวเช็คสถานะครับ ตอนนี้คือ
อ่า
ทำงานอยู่หกร้อย หกร้อยกว่าวัตต์นะครับปั๊มนี่ก็บ่ทันเต็มที่เพราะว่ามื้อนี้แดดมันอ่อน
อ่า ปกตินี่ที่เต็มที่มันเท่าไหร่
คือว่า เต็มที่ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แต่สามารถทำงานได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับปั๊มตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็คือสามารถอนุกรมสูงสุดได้สี่แผง
ครับ
ครับผม
คือคือระบบเนี่ยคือไฟเนี่ยบ่มีเก็บมันว่าคือแดด
บ่มีเก็บครับผม
พอแดดปุ๊บเนี่ยคือทำงานเลย
แม่นครับตามแดดครับผมแดดแห้งก็น่าจะแห้ง
คือสมมุติว่าเฮ็ดงานไปสิมือนี่ฝนเมฆฝนมาตกพลังงานจะอ่อนลง
อ่อนลงครับน้ำก็ค่อยลง
อ่อนลง เนาะอาน้ำคอยลงแน่นอน
แม่นครับผมก็คือตามแดด
อ่าเพราะว่าเขาบ่ได้มีตัวเก็บไฟ
แม่นครับผม
คือเป็นระบบตัวต่อตรงเนาะ
แม่น
ระบบตรงเลยคือใส่ใส่จากแดดต่อตรงจากแดดเลย
แม่นครับผม
อืมไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งกันนะครับตอนนี้เพิ่นเซ็ตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับไปเบิ้งว่านะครับ อ่าระบบโซลาร์เซลล์สี่แผงเนี่ย น้ำสิออกไม่แห้งส่ำใดนะครับเพิ่ง ตอนนี้ก็ติดตั้งระบบเรียบร้อยเพื่อ test นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก็บสายเทีย นะครับ คุณทอยพูนไกลนะครับ ปกติเพิ่นก็สีราคามาตรฐานครับแต่ว่าเคสนี้ นะครับเดินสายไกลนะครับแล้วก็สายเส้นใหญ่พร้อม โอ้นะครับพี่น้องครับน้ำไหลโจงๆมาแล้ว จะสิได้พา อ่าพี่น้องมาเบิ่งกันหน้างานเลยนะครับพอดี มาหาเบิ่งควายงามนะครับแต่ว่ามื้อนี้ นอกจากสิมีควายงามแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอ่าน้ำ อ่าชุดปั๊มน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับของน้ำบาดาลนะครับนี่นี่ครับน้ำไหลโจกๆเลยนะครับนี่ เนี่ยครับชุดสีแผงนะครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งกันสดๆหน้างานนะครับนี่ โอ้น้ำถือว่าไหลแห้งนะครับนี่ กูละครับพี่น้องครับนี่ อันนี้คือชุดสีแผงของที่เพิ่นติดตั้งไว้นะครับ ไหลแห้งเลยนะครับนี่ โอ้บัดนี้ก็บ่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับถือว่าลงทุนครั้งเดียวรับประกันสองปีนะครับสำหรับ ชุดแผงของเพิ่นนะครับ อ่าค่าไฟก็ไม่ได้เสียนะครับนี่ เสียทีเดียวแล้วเลยนะครับมีปัญหาเพิ่นก็เปลี่ยนให้เลยนะครับในชุดของโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ โอ้มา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 พี่เนี่ยยังมาพี่ก่อน มาบอกเบอร์บอกยังไงมันจบคลิปไม่ได้ปิดคลิปไป <laughs>
จ้ามาเขาคลิปมันก็เจ้าแบบเนี้ย
ใส่ละเจ้าของเพิ่นน่ะ ใส่น้องตุ๊กดิ
ไปในบ้าน
ใส่ในบ้านแล้วบ่
เอาโทรบอกมันน่ะกินอีกอย่าง
โอ้นี่ครับพี่น้องครับไก่เห็นกันหนางานแล้วนะครับคือ อ่าอันนี้คือเต็มที่ไปยังบ่
ยังครับ
ยังไม่เต็มที่บ่เพราะว่าเพิ่งติด
ประมาณครึ่งหนึ่งครับผม
ประมาณครึ่งนึงเพราะว่า
ครับเพราะว่าแดดมันอ่อน
อ๋อเพราะว่า
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสามอันนี้มันเป็นทอสองนิ้ว
ครับ
แต่ว่าคันช่วงแดดแห้งๆถ้าเกิดว่าหน้าแล้งน้ำจะแห้งกว่านี้
อืม
ก็สามารถเปิดไปได้ทั่วป่ายางของพ่อ
อ่า โอ้แต่ว่านี่ก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าเพิ่งติดตั้งเมื่อกี้ โอ้นี่ครับพี่น้องครับคันผู้ใด
มันหนาวอากาศมันหนาว
อ่าแดดมันก็อ่อนๆหนาหนาวเนาะไม่ได้ขึ้นหนาแรงเขา นี่ครับพี่น้องให้ไม่เห็นกันแล้วนะครับสำหรับแผงอ่าชุดชุดติดตั้งนะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
อ่าช่างเปาบ้านหนองแต้อ่าบอกเบอร์พี่น้องไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสี่ครับผมสี่สองแปดศูนย์ศูนย์สามห้าครับผม
ช่างเปาบ้านหนองแต้นะครับมีบริการรับติดตั้งรับอ่าดูหน้างานก่อน
ครับผมตรวจสอบหน้างานให้ก่อน
ตรวจสอบหน้างานให้ก่อนได้นะเรียกใช้บริการได้
ครับ
อันผู้ใดมีนะครับมีบ่อบาดาลนะครับ
พอใจก็จังติด
อ่าพอใจของติดเนาะอ่าผู้ใดมีบ่อบาดาลอยู่ทุ่งนานะครับก็ลองโทรมานะครับ สอบถามติดต่อช่างเปาได้นะครับเพิ่นมีบริการรับอ่าไปดูหน้างานให้ฟรีนะครับในเขตหนองบัวลำภูเฮานะครับเพิ่นก็จะได้แนะนำถึงนะครับว่าอ่าบ่อนี่สิใช้เท่าใดเท่าใดนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเนาะ
ครับผม
อ่าตั้งแต่สองแผงสามแผงสี่แผงหกแผง
ครับผม
อืมนี่นะครับพี่น้องครับอ่าวันนี้ขอบคุณช่างเปาครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเจอกันโดยบังเอิญนะครับพี่น้องก็ได้เห็นคลิปแล้วก็สิได้บ่แน่ละหลังจากลงคลิปไปพี่น้องอาจจะโทรหานะครับอ่าขอให้โชคดีมันมานปีใหม่ครับพี่น้องครับอ่าสวัสดีครับ